สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะพามาเที่ยวชมหมู่บ้านหัตถกรรมบ้านดอนหลวงกันนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างไปรับชมกันได้เลยค่ะ
บ้านดอนหลวง เป็นชุมชนชาวยองเก่าแก่ที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ระบุว่าก่อตั้งประมาณปี พ.ศ. 2352 ในรัชสมัยของพระเจ้ากาวิระ ตั้งบ้านเรือนอยู่ประมาณ พ.ศ. 2352 ชื่อหมู่บ้านกอท่อน ต่อมามีผู้อพยพสมทบชุมชนขยายตัวมาตั้งเป็นบ้านเรือนอยู่ ณ ที่ตั้งหมู่บ้านปัจจุบันซึ่งเป็นที่ดอน จึงเรียกชื่อหมู่บ้านใหม่ว่าบ้านดอนหลวง
บ้านดอนหลวง เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อในเรื่องของผ้าฝ้ายทอมือ และเป็นหนึ่งหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูน โดยจะมีการจัดงานแต่งสีอวดลายผ้าฝ้ายดอนหลวง ประจำปีต่อเนื่องทุกปีมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากการทอผ้า หมู่บ้านดอนหลวงยังขึ้นชื่อในเรื่องของผ้าบาติกมัดย้อม ผ้ามัดย้อมที่นี่ยังมีรูปแบบสีสันลวดลายต่างๆ โดยจะมีแบบให้ลูกค้าเลือกมากมายตามใจชอบด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะจะพามาเที่ยวชมจุดสาธิตเรียนรู้ ตลาดต้องชมเป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์เครือข่ายกลุ่มทอผ้าหัตถกรรมพื้นเมือง ภายในนะคะก็จะมีการโชว์ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมของชาวบ้าน เช่น ถาดรองแก้ว รองจาน กล่องทิชชู่ และเสื้อที่ทำจากผ้าฝ้าย
ตรงนี้ก็จะเป็นการโชว์เครื่องมือที่ใช้ในการทอผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใน กง อัก และกี่ หรือที่เรียกว่าหูกทอผ้านั่นเองค่ะ
จุดเด่นของผ้าฝ้ายดอนหลวงจะเป็นผ้าทอมือแบบโบราณ เน้นลายสีและหกตะกอ ช่วยให้เนื้อผ้านุ่มและเหนียว ค่ะสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับการเที่ยวชมหมู่บ้านผ้าฝ้ายดอนหลวงนะคะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจจะมาเที่ยวด้วยกันนะคะ ตามแผนที่นี้เลยค่ะ
สำหรับการเดินทางเข้าหมู่บ้าน เริ่มจากทางหลวงหมายเลข 11 สายเชียงใหม่ลำปาง เลี้ยวขวาเข้าเมืองลำพูนที่สามแยกดอยติ ข้ามทางรถไฟเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 116 ถนนอ้อมเมืองลำพูน จนถึงแยกสปุง เข้าสู่ถนนพหลโยธินสายเก่า ข้ามแยกไฟแดงตรงไปประมาณ 1 กิโลเมตร เลี้ยวขวาตรงซุ้มป้ายทางเข้าบ้านดอนหลวง เมื่อเข้าเขตหมู่บ้านจะพบเห็นร้านค้า ผ้าฝ้ายทอมือ และวิถีชีวิตของชาวบ้านดอนหลวงค่ะ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย